ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทางบ้านหนองแปนนะครับตำบลสะสมิงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมยังคงอยู่ที่สไปร์ฟาร์มนะครับ ก็คือความเป็นมาเป็นไปนะครับก็เว้ากันไปหลายคลิปหลายรอบแล้วนะครับ คุณสไปร์บอกว่าอยากขายงัวยกคอกเบิดคอกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่ทำคลิปลงไปก็มีงัวน้อยนะครับ คลิปหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็จะเป็นวัวสาวนะครับ ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับ รวมไปถึงนะครับลูก วี แอล โรโจวิสกี้นะครับ ที่กำลังท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง อยู่ เจ็ด เดือนนะครับกะมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นงัวสาวนะครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ซึ่งเป็นงัว เอฟ สอง นะครับ แม่ยังอยู่นะครับ แม่ซื้อมากับสสชูวิทย์นะครับ แม่กับน้องยังอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ใส่น้องใบเกิดเพิ่นเอามาเบิ่งเนี่ยผมลืมหยิบมานำนะครับนี่เป็นงัวสาวนะครับพี่น้องนะครับ วันเดือนปีเกิดเดี๋ยวให้แม่เพ่นเดี๋ยวให้แม่เพ่นเมาสู่ฟังเอาลืมสวัสดีกันสวัสดีครับแม่เพ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่เมื่อวานได้ไปสามคลิปเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดที่จะขายออก
สามคลิปสี่คลิป
อ่าอันเพิ่นบอกคนโทรหาหลายหลาย <laughs> คนโทรหาหลายหลายแล้วก็เมื่อนี้ไสล่ะมีอ่านี่เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมาจากอำนาจเจริญ
จ้ะ
เอาไปแล้วแม่นึง
แม่นจ้ะ
เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดคลิปนั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปเฮาก็สบายสบายไปอีกคลิปนึง <laughs> แต่ก็สิเฮ็ดคลิปตอนเอางัวขึ้นรถให้อยู่ดอกนะครับ
จ้าจ้ะ
คลิปนั้นนะครับเพิ่นมาจากอำนาจนะครับเออเป็นงัวแม่ทองแม่นบ่เพิ่นเอาไป
แม่นจ้ะ เพิ่นเอางัวแม่ท้องไป
เออเพิ่นเอางัวแม่ทองไปเอ้าเฮามาเว้าเรื่องงัวสาวกันนะครับนี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับแม่เพิ่นชื่อข้าวหอม
ข้าวหอมจ้ะ
อืมเป็นงัว เอฟ หนึ่ง ซื้อมาจากสสชูวิทย์นะครับ
จ้ะ
มีใบเรียบร้อยนะครับ มีใบพร้อมนะครับ แม่เพิ่นนะครับ แล้วก็มี เพิ่นกำลังเลี้ยงลูกอยู่เนาะก็เป็นน้องแม่สาวนี่แหละ
แม่นค่ะ
นะครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เป็น งัวบ่ทันได้จดเด้อเอาไปจดต่อได้เลยนะครับแม่เป็นงัว เอฟ หนึ่ง มีใบนะครับ ราคาแม่เพ็ญ
สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้า
แม่นค่ะ
สองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาต่อรองกันเอาเองนะครับนี่ต่อรองกันเอาเองนะครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ซึ่งแม่ก็ยังอยู่ที่คอกนะครับกำลังเลี้ยงเลี้ยงน้องตัวนี้อยู่นะครับ เอานะครับเบอร์โทรแม่เพ็ญ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
สองสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
สองสี่ศูนย์เจ็ดผมตัดคลิปนะครับใส่เบอร์โทรจนจำได้แล้วล่ะ <laughs>
<laughs>
แต่ก็ต้องถามแม่เพ็ญคือเก่านะครับเบอร์โทรของคุณสไปร์เนาะ
แม่นค่ะ
ต่อรองพูดคุยราคากันได้นะครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ได้พี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับรับรองความสะอาดและปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้านตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับพริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุนจากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับหรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับมีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุนคุณปรุงเองก็อร่อย ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับชื่อน้องธันวา ชื่อน้องธันวาเพราะว่าเพิ่นเกิดมือวันที่ สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าพี่น้องนะครับ สิบสามธันวาคมนะครับ หกห้า สิบสามธันวาคมหกหกนะครับสิบสามธันวาคม หกเจ็ด
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มืออื่น
มื้ออื่นบ่มื้อฮื้อ
มือฮื้อ
มื้อฮื้อ
วันศุกร์ที่จะถึงนี่จังสิครบสองปีกระซ้ำว่างัวสองปีเนาะ
ครบสองปี แม่น
งัวสาวสองปีพี่น้องนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แม่ยังอยู่อยู่นะครับนี่นะครับราคาเท่าไหร่นะแม่เพ็ญ
สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าบ่
แม่นค่ะ
สองหมื่นเก้าพี่น้อง ทางนี้ทางนั้นก็ให้พี่น้องต่อรองกับคุณสไปเอานะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพัน นะครับ นะครับเป็นงัวเอาไปจดต่อเป็น เอฟ สอง ได้เลยนะครับแม่นี่นะครับ อีกสองมือครบสองปีนะครับนี่ สีแดงจัดจ้านนะครับกระบาลงามนะครับ แล้วก็เป็นงัวโบดน้ำนะครับเป็นงัวโบดนะครับก็เอาไปบำรุงเอาพี่น้องนะครับราคาต่อรองกันเอาเองนะครับนี่ราคาต่อรองกันเอาเองนะครับ บางคน อบอกว่าคือบบอกส่วนสูงน้ำแน่นะครับ ไม่เพชรมีตลับเมตรวะ
ส่วนสูงส่วนสูงอยู่ใส่ว่าสมมติว่าเบิ่ง
เออ
ได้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 จดเพิ่นเพิ่นเคยวัดไว้แล้ว
ใส่ล่ะนี่บ่หรือเล่มนั่นบ่เอาส่วนสูงมา
เพิ่นเคย
นี่ อยากหู้หยังเดี๋ยวสิบอกให้เบิดเลยนะครับยกเว้นน้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อ
ธันวา ส่วนสูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ด
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณร้อยสี่สิบแล้วล่ะ นะครับนี่ ส่วนสูง นะครับเพิ่นจดไว้นะครับตอนนั้นร้อยสามสิบเจ็ดตอนนี้ก็ประมาณร้อยสี่สิบเนาะนะครับ ก็ต่อรองกันเอาเองนะครับ คุยกับคุณสไปร์ได้เลยนะครับ งามอยู่ได้อละพี่น้องนะครับเบิงเอ้านี่ ให้เบิงแบบ ครบทุกส่วนเลยนะครับนี่คือเล็บนะครับเล็บงามแห้งนะครับบ่ต้องเอาไปแต่งอีกเด้อนี่เอาเบิงหาง นะครับเบิงหาง นะครับเบิง จิ้มนะครับนั่น เครื่องดำนะครับเป็นงัวเครื่องดำเด้อพี่น้องนะครับเป็นงัวแดงงัวโบดนะครับ เอาไปต่อยอดเอานะครับเธอเป็น เอ เอฟ สอง แต่บ่ท่านได้จดนะครับพี่น้อง เอาไปจดเอาเองนะครับ นี่ ราคา สองหมื่นเก้าพัน ต่อรองเอานะครับนี่ ส่วนรถกะ ติดต่อผมเด้อผู้ใดบ่มีรถนะครับ ติดต่อเนิ่นๆล่วงหน้าเนี่ย
<laughs> คิวยาว
เออติดต่อเนิ่นๆล่วงหน้าแน่นะครับเพราะว่ามื้อนี้ รถน้องอีกคันก็เอาไปส่งมานะครับ พอน้องเฮ็ดฟาร์มมานะครับ ก็เลยได้ คนหูจักกันอีกคนมาแทนกำลังรออยู่นะครับตัวที่จะไปส่งอำนาจเจริญนะครับเจ้าของใหม่เป็นก็รออยู่นะครับ นะครับก็คืออีกสองมื้อนี่แหละ จะครบ happy birthday เพิ่นครบสองปี <laughs> ผู้ใดที่เอาไปก็เอาไป happy birthday เพิ่นเลยก็ได้เด้อนะครับอีกสองมื้อนะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี่นะครับสี่ครบวันเกิดเพิ่นนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับงัวสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนี่ งัวสองปีพอดีนะครับโครงดีนะครับพี่น้องโครงดีสีสันไม่ต้องห่วงเลยเพน เบอร์โทรคุณสไป
ศูนย์แปดหนึ่ง
เอาต่อ
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
สองสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
ผมก็จำได้แต่สิให้แม่เพ้นเหตุงานนำ <laughs> สิให้แม่เพ้นเหตุงานนำเอาพ่อกันคลิปใหม่นะครับมีความสุขหลายๆนะครับค่อยๆเบิ่งไปค่อยๆเลือกเอานะครับสำคัญก็คืออยากให้เขามาเบิ่งอยู่หน้าฟาร์ม อยากให้เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่ในฟาร์มเลยนะครับสไปร์ฟาร์มบ้านหนองแปนตำบลสะสมิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคลิปนี้ลำลาทีมไทยนะครับพอกันคลิปใหม่ตัวใหม่นะครับสวัสดีครับ